เหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะในไอซ์แลนด์นะครับ แต่มันกำลังเกิดขึ้นไปทั่วโลก อังกฤษพบไข่ยุง เอเดส อียิปไต ใกล้สนามบินฮิทโธรว์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อิตาลีมีผู้ป่วยไข้เลือดออกมากกว่า สองร้อย ราย ฝรั่งเศสรายงานผู้ติดเชื้อชิคุนกุนยา ห้าร้อย รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บังคลาเทศมีผู้เสียชีวิต สิบสอง คนในวันเดียวจากไข้เลือดออกในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และองค์การอนามัยโลกเตือนว่าโรคจากแมลงที่เป็นพาหะคือภัยสุขภาพใหญ่ของยุคโลกร้อน โลกกำลังร้อนขึ้นไม่เท่ากัน แต่ผลลัพธ์กลับคล้ายกัน ทุกที่เริ่มมีสัญญาณจากแมลงตัวเล็กๆ เหมือนกันหมดแล้วนะครับ แล้วประเทศไทยล่ะ เราอยู่ตรงไหนในเรื่องราวนี้ของโลกที่กำลังร้อนขึ้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยเจอกับฝนที่ยาวนาน หนาวที่สั้นลง และร้อนที่กินเวลามากกว่าปกติ กรมควบคุมโรครายงานว่าผู้ป่วยไข้เลือดออกได้พุ่งสูงสุดในรอบ สิบ ปี และบางจังหวัดในภาคเหนือเริ่มมีรายงานโรคจากแมลงที่ไม่เคยพบมาก่อน ทั้งหมดนี้คือภาพสะท้อนเดียวกันครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในไอซ์แลนด์ เพียงแต่ของเขาเริ่มจากยุงที่เพิ่งมา ส่วนของเราคือยุงที่อยู่มานานแล้ว แต่ดุขึ้นและร้ายขึ้นทุกปี เรื่องยุงในไอซ์แลนด์ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่จริงๆแล้วคือสัญญาณเตือนที่โลกกำลังส่งถึงเรา ว่าการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ โลกร้อนมีผลต่อทุกอย่าง ทั้งอากาศ ฝน โรคภัยไข้เจ็บ และชีวิตของเรา เมื่อยุงบินขึ้นไปถึงไอซ์แลนด์ คือเสียงเตือนจากโลก ถ้าเราไม่ฟังจะมีอีกหลายเรื่องที่โลกจะพูดดังขึ้นเรื่อยๆแน่ แล้วเราก็อาจจะไปถึงจุดที่รับมือกับเสียงเตือนเหล่านั้นไม่ได้ครับ รู้ให้ทันโลก เพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้รอเรา